วันนี้ผมก็มาเดินเล่นสวนลุมช่วงบ่ายแก่ๆนะครับโอ้โหแดดกำลังร้อนได้ที่เลย หลายคนอาจจะคิดว่าผมออกกำลังกาย แต่ขอบอกเลยว่าไม่ใช่ ผมมานั่งเล่นสูดอากาศ ดูต้นไม้ ดูสัตว์ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เนี่ยมีนกกระยางให้ดูเล่นๆ ต่อจากนั้นเราก็เดินมาที่ห้องสมุดดีกว่า ตรงนี้มันเย็น ตรงข้างนอกมาร้อนอย่างกับเตาอบ เข้าไปข้างในเนี่ยห้องแอร์เย็นเจี๊ยบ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  นะมีคอมพิวเตอร์ให้เล่นมีหนังสืออะไรให้อ่าน แต่เขาห้ามเข้ามานอนนะ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเห็นเขาจะมาสะกิดแต่สะกิดด้วยมือนะ ไม่ใช่เท้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องสำหรับเด็กเข้ามานั่งเล่นกันโอ้โหห้องนี้ผมอยากจะเข้าไปนั่งเล่นกับเขาเหมือนกันนะ แต่เขาจำกัดว่าส่วนใหญ่จะให้เป็นเด็กกัน ไอเรามันก็แก่แล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่า ไม่รู้จัก สถานที่ไม่รู้จักกาลเทศะ ฮะน่าเล่นจังเลยดูสิ ส่วนตรงนี้เขาเป็นที่ถีบเรือสมัยก่อนนะ คุณจะถีบเนี่ยคุณต้องเสียเงินนะ30 บาท ถีบได้ 40 นาที แต่เดี๋ยวนี้เขาให้ฟรีครับ นโยบายของผู้ว่าคนใหม่ครับโอ้โห ผมเห็นแล้ว ถ้าแดดมันไม่ร้อนนะ จะลงไปถีบแล้วเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็มีสนามเทนนิสสมัยก่อนพาราดอนดังนี่โอ้โหสนามนี่เต็มส่วนเนี่ยมีสระว่ายน้ำระดับ 20 กว่าเมตรเลยน่ามาว่ายเล่นนะ ราคาก็ไม่แพง ตรงนี้ก็เป็นฟิตเนสห้องแอร์เย็นๆ ให้คุณเล่นรอบละ10 บาทเท่านั้นเองไม่แพงอะไรเลยนะเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็10 บาท ไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้ว ส่วนนี้ขอเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ต้องตามเข้าไปนะจ๊ะ แล้วตรงนี้มาตรงสวนซุ้มขายอาหารเนี่ยตี 4ตี 5คนเต็มไปหมด ตรงนี้ก็เป็นหอนาฬิกาสมัยก่อนผมมาแล้วหลงทางผมก็จะนัดเจอเพื่อนกันตรงนี้แหละครับ เป็นจุดรวมพลที่ดีที่สุดในย่านนี้ ส่วนตรงนี้นะ พวกสวนตรงเนี้ยจะมีพวกงานศิลปะเต็มไปหมด ตอนแรกผมก็ดูไม่ออกว่ารูปนี้คืออะไรไปดูด้านหน้ามาดูด้านหลังอ้อ บางอ้ออะไรเป็นรูปผู้หญิงกำลังวิ่ง ชอบไอเดียรูปนี้จังเลยครับ คนคิดนี่ฝีมือมากๆเลยนะสวนลุมหลายคนก็ดูว่าเป็นแดนเถื่อนไม่ น่าเข้ามาเดินเที่ยวผมบอกเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปเยอะแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเขาให้ปั่นจักรยานได้ด้านหลังเนี่ยก็เป็นโรงเรียนสวนลุมพินีถ่ายไปเนี่ยเห็นไหมจะมีเด็กนักเรียนเขากำลังมาเดินแถวกันอยู่ แล้วนี่ก็ยังมีซุ้มขายน้ำใสขนมปังขายอะไรด้านหลังก็เป็นที่สอนทำวิชาชีพวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวนสนุกให้เด็กเขามาเล่นกัน ผู้ใหญ่อย่างผมไปเล่นไม่ได้นะ ของเขาเสียเดี๋ยวเขาจะด่าเอาได้ครับผม เรื่องนี้นะจุดขายจุดหนึ่งของที่นี่คือแมว แมวที่นี่น่ารักทุกตัว มันคุ้นเคยกับคนครับ ลองมาเล่นกับมันดูสิ นี่ตัวนี้มันยังผอมนะไปเจอบางตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะน่าอุ้มไปขายมากเลย โอ้ยล้อเล่น เดี๋ยวใครฟังคลิปนี้เดี๋ยวติดคุกเอาง่ายๆเนี่ยดูเนี่ย มาเจอคนแปลกหน้ามันเล่นแบบโอ้โหอย่างกับก็รู้จักกันมานาน แล้วก็ต่อจากไอ้แมวตัวนี้นะ มันก็มีจุดขายของสวนลุมอีกจุดหนึ่งที่ใครมาแล้วนะ ไม่มาเจอตัวนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงสวนลุมหลายคนอาจจะสงสัยไอ้ตัวที่ว่ายๆอยู่มันคืออะไรวะมึงถ่ายสักไกลกูจะไม่เห็นเหรอเราไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่าว่าเขาคือใคร เห็นยังเห็นยังเขาคือตัวเฮียหรือน้องวรนุชของเรานี่เอง